สาวกดิสนีย์มาฟังทางนี้ เพราะเรามีแคมเปญสุดน่ารักจาก TTB มาเล่าให้ฟังกันค่ะ โดยผู้จัดการใหญ่ของ TTB หรือว่าธนาคารทหารไทยธนชาต อย่างคุณฐากรปิยพันธ์ เปิดเผยว่าล่าสุด ธนาคารได้เปิดตัวบัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิต TTBDisney เป็นธนาคารแรกในไทย ด้วยลวดลายบนหน้าบัตรมากถึง ยี่สิบ ลาย มาพร้อมกับ e-slip หลากหลายธีม และยังมีพิเศษอีก สอง ลายที่เป็น Limited Edition ต้อนรับการกลับมาของตัวละครดังอย่างกัปตันอเมริกาและ Brave New World ที่จะจำกัดให้กับลูกค้าที่สมัครบัตร ห้าพัน คนแรกเท่านั้นค่ะ โดยคาดว่าภายในปีนี้จะมีลูกค้ามาเปิดบัตรเดบิตราวๆ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน ใบ และบัตรเครดิตอีก สามแสน ใบสำหรับความร่วมมือกันในครั้งนี้เข้ามาในแคมเปญที่มีชื่อว่าชีวิตทุกวันอัศจรรย์ได้จริง เพื่อให้ลูกค้าของ TTB เข้าถึงประสบการณ์ความสนุกความคุ้มค่าในทุกๆวัน ตามชื่อของแคมเปญเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์จากการรับเงินคืนสูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ ทุกการใช้จ่ายออนไลน์ผ่านบัตรเดบิต ส่วนบัตรเครดิตก็จะได้รับคะแนนสะสมสูงถึง ห้า เท่า และเลือกทำรายการแบ่งจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานถึง หก เดือน กับทุกร้านค้าดิสนีย์ที่ร่วมรายการ นอกจากนี้ก็ยังสามารถจองกิจกรรมต่างๆของทางดิสนีย์ผ่านทางแอปพลิเคชัน Klook โดยทำรายการแบ่งจ่ายได้เองผ่านบริการ TTB So Good บนแอปพลิเคชัน TTB Touch ค่ะ นอกจากนี้ทาง TTB ก็ยังได้จับมือกับอีก สิบเอ็ด พันธมิตรชั้นนำระดับประเทศ เพื่อส่งมอบโปรโมชั่นสุด Exclusive ให้กับลูกค้าผู้ถือบัตร ครอบคลุมทุกการใช้จ่าย ทุกหมวดทุกไลฟ์สไตล์ ทั้งความบันเทิง กิน เที่ยวช็อป และพิเศษสุดๆ ค่ะกับ Exclusive Deal จากฮ่องกงดิสนีย์แลนด์อีกด้วย มาดูมุมมองของนักวิเคราะห์ต่อหุ้น TTB กันบ้างดีกว่า โดยบริษัทหลักทรัพย์ Trinity คาดการณ์ว่ากำไรในปีนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนค่ะ จากแนวโน้มการเติบโตของสินเชื่อที่ลดลง จากความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น บวกกับค่าใช้จ่ายสำรองหนี้ที่ได้รับแรงกดดันจากคุณภาพหนี้ที่มีความเสี่ยงมากขึ้น โดยในเชิงกลยุทธ์ค่ะยังแนะนำซื้อหุ้น TTB ให้ราคาเป้าหมาย สองบาทสอง สตางค์ อีกหนึ่งมุมมองจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้า ระบุว่ายังคงมีความคาดหวังว่าราคาหุ้น TTB จะมีแนวโน้มเชิงบวก หลังจากที่ได้มีการประกาศโครงการซื้อหุ้นคืนในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ด้วยวงเงินมากกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท และจากการจำลองด้วยวิธี ดี ซี เอ ที่หุ้นละ สองพัน บาทต่อเดือน เป็นเวลา ห้า ปีด้วยกัน พบว่า TTB ให้เงินปันผลสูงที่สุดประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทเลยทีเดียว